เรื่องย่อละคร เจาะเวลาหาผู้ใหญ่ พีท พลรบ เพย์บอยรูปหล่อ จอมกะล่อน ชอบใช้เงินลงทุนไปกับการซื้อความสุข ถูกลูกน้องของเจ๊สีดาตามทวงหนี้ จนหนีเข้าไปในโบราณสถาน เห็นประตูบานหนึ่ง จึงรีบพุ่งตรงเข้าไปหลบ แต่เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก ทันใดนั้น ชายวัยกลางคนปรากฏตัวและเปิดประตูให้ พีทแปลกใจที่ชายคนนั้นรู้ชื่อของเขา และเสื้อผ้าที่แปลกตาทำให้พีทขอเซลฟี่เก็บไว้ เพราะคิดว่าเขาคือดารา แต่ยังไม่ทันได้กล่าวขอบคุณ พวกลูกน้องของเจ๊สีดาก็ตามมา พีทรีบก้าวขาเข้าประตู แต่แทนที่จะเหยียบพื้น เขากลับถูกดูดให้ล่วงหล่นลงไป พีทร้องโวยวายอย่างหวาดกลัว รู้ตัวอีกทีก็โผล่มาอยู่ท่ามกลางสนามรบ วิ่งไปทางไหนก็โดนดักทุกทาง จนถูกข้าศึกชนล้อม ก่อนจะได้ยินเสียงหัวเราะดังลั่นมาจากรอบข้าง พีทได้สติมองไปรอบๆ ถึงเห็นว่าเขาอยู่ท่ามกลางผู้คนในชุดโบราณ ที่กำลังนั่งดูเขาอย่างขบขัน บัวไร สาวตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ทำตัวกลางเทียบเท่าผู้ชาย กระชากคอเสื้อพีทให้ลุกขึ้น เพราะโมโหที่พีทเข้ามาขวาง การแสดงฉลองตำแหน่งในบ้านของหลวงไก่ผู้เป็นพ่อทำให้การแสดงจบลง บัวไรถึงสั่ง ผาดกับโผน ลูกน้องมือซ้ายและมือขวา เอาตัวพีทไปสำเร็จโทษ โดยการจับมัดเป็นเป้านิ่ง แล้ววางมะนาวไว้บนหัว ให้บัวไรโชว์ฝีมือยิงหน้าไม้ ณ ลานการแสดง ขุนปราบ รอชมการแสดงของบัวไรอย่างใจจดใจจ่อ บัวไรในชุดผู้ชายตีลังกาออกมาพร้อมหน้าไม้ มีสร้อยฟ้า สาวเพื่อนคนสนิทของบัวไรเป็นผู้ช่วย สร้อยฟ้าแอบน้อยใจที่หมื่นพุทธ พี่ชายของบัวไรปล่อยให้อ้อย สาวแซ่บประจำหมู่บ้านนั่งตักชมการแสดง ทั้งที่ความจริงแล้วคืออ้อยเป็นฝ่ายแกล้งสะดุดล้มนั่งตักหมื่นพุทธเอง บัวไรโชว์ยิงหน้าไม้เฉียดหัวพีทโดนมะนาวแบบเต็มๆ พีทกลัวแทบช็อก จนเตลิดหนีไปทางบ้านแม่จวง แม่ของบัวไรกับหมื่นพุทธนั่นเอง ทุกคนจึงรู้ว่าหลวงไกหายตัวไป ชาวบ้านช่วยกันออกตามหารวมทั้งพรานสุข พ่อของสร้อยฟ้า ผู้เชี่ยวชาญการแกะรอยออกตามรอยเท้าของหลวงไกมาสิ้นสุดตรงที่พีทตกลงมา ทุกคนแปลกใจที่หลวงไกหายไป แล้วกลายเป็นพีทปรากฏตัวขึ้น บัวไรสำรวจกระเป๋าที่ติดตัวพีทมา เจอของแปลกๆ ทั้งกระเป๋าเงิน โทรศัพท์ และบัตรต่างๆ หมออิน พ่อหมอมนต์ดำคู่อริของหลวงไกได้ทียุยงชาวบ้านโดยเป่าหูเมียนและแมวสองแม่ลูกข่าวเมาส์ปล่อยข่าวว่า พีทคือสิ่งชั่วร้ายที่ดูดวิญญาณของหลวงไกไปกักขังไว้และนำทีมชาวบ้านมาล้อมจับพีทพยายามเรียกร้องหาโทรศัพท์เพื่อจะโทรเรียกตำรวจมาช่วยแต่บัวไรกลับเห็นรูปพ่อตัวเองในโทรศัพท์จึงโวยวายว่าพีทเป็นพ่อมดจับพ่อของเธอขังไว้ ชาวบ้านป่าลุกฮือจะจับพีทเผาโชคดีที่เจ้าอาวาสวัดประจำหมู่บ้าน มาห้ามทันเวลาแต่บัวไรยังผูกใจเจ็บคิดว่าพีทมีเอี่ยวกับการหายตัวไปของพ่อและหาวิธีจับผิดพีทให้ได้ ด้านหมออินยังไม่เลิกล้มความตั้งใจที่จะกำจัดพีทที่เป็นคนแปลกถิ่นเพราะอยากตั้งตนเป็นนายบ้านเองแทนหลวงไกจึงยุยงชาวบ้านให้ยกขบวนไปที่บ้านหลวงไกแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป ในห้องพีทกับพบพีทกับบัวไรกำลังนัวเนียกันอยู่แท้จริงแล้วก่อนหน้าที่ทุกคนจะเข้ามาบัวไรแอบเข้ามาหาพีทเพื่อจะคาดคั้น ว่าเอาพ่อของเธอไปไว้ที่ไหนพีทขัดขืนต่อสู้จนกลายเป็นนัวเนียกันในสายตาของคนอื่นที่เห็น แม่จวงกับหมื่นพุทธกลัวจะเป็นขี้ปากชาวบ้านและไม่อยากให้หมออินฉวยโอกาสทำไม่ดีในหมู่บ้านจึงตัดสินใจประกาศว่าจริงๆแล้วพีทคือสามีของบัวไรและโกหกทุกคนว่าหลวงไกหายไป เพราะฝากให้พีทดูแลหมู่บ้านนี้แทนพีทกับบัวไรช็อกที่อยู่ดีๆก็เป็นผัวเมียกัน พีทพยายามบอกกับทุกคนว่าเขามาจากอนาคต100 ปีข้างหน้า และจะแต่งงานไม่ได้แต่ไม่มีใครเชื่อทุกคนคิดว่าพีทเป็นบ้า บัวไรยิ่งดื้อไม่อยากแต่งงานด้วยแต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่จำใจยอมทุกคนอย่างหมดทางเลือกพิธีเซ่นผีเป็นไปอย่างเรียบง่าย พีทและบัวไรถูกบังคับให้นอนห้องหอเดียวกันแต่บัวไรกลับถีบพีทจนกระเด็นลงมานอนที่พื้น ในคืนนั้นทั้งสองฝันเหมือนกันว่าหลวงตาดวงบอกว่าหลวงไกรต้องไปจากที่นี่ หลวงไกรหนีอะไรบางอย่างไปสุดทางและหายไปทั้งสองสะดุ้งตื่นพร้อมกันและมองหน้ากัน และตกลงร่วมกันว่า จะต้องตามหาหลวงไกให้เจอ เพื่อจะได้ต่างฝ่ายต่างกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง วันต่อมา พีทกับบัวไร เริ่มต้นภารกิจตามหาหลวงไก่ไปพร้อมๆกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน โดยฝีมือของหมออินและอ้อย เพราะหมออินต้องการให้ชาวบ้านเห็นว่าพีทดูแลหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้ และต้องให้เขาเป็นนายบ้านแทน ส่วนคุณขุนปราบก็อกหักจากบัวไรเลยแค้นฝังใจ จึงคอยหาทางแกล้งพีทต่างๆนานา แต่พีทกลับรอดมาได้ทุกครั้ง ด้วยไหวพริบของตัวเอง หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้บัวไรประทับใจในตัวพีทอย่างไม่รู้ตัว พีทก็เห็นความน่ารักของบัวไรมากขึ้นทีละนิด เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ของคนหลายๆคู่ที่ค่อยๆพัฒนาทั้งหมื่นพุทธพี่ชายจอมดุของบัวไรที่พอเจอสร้อยฟ้าทีไรก็จะส่งเสียงอ่อนลงทุกที พีทและบัวไรคอยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านร่วมกัน และตามหาหลวงไกอยู่ไม่ขาด แต่ก็ยังไม่มีวี่แววแม้แต่น้อย และระหว่างนั้นทั้งสองก็เผลอใจรักกันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้ววันหนึ่งหลวงตาดวงก็ให้ผาดและผลมาตาม พลรบและบัวไรมาพบ พร้อมบอกว่าถึงเวลาไปตามหานายบ้านหลวงไกที่เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว ทั้งสองใจหาย งานนี้พีชจะได้กลับบ้านสำเร็จไหม เรื่องราวความรักของเขาและเธอจะจบอย่างไร ติดตามชมกันต่อได้ในละครซิทคอม ย้อนยุคสุดฮาเจาะเวลาหาผู้ใหญ่ที่เตรียมออกอากาศให้ชมกันตอนแรก วันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน